สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าเมืองแป้นะเจ้า วันนี้มาพบกับสายนะเจ้าฝ่ายขายฟอร์ดแป้เนาะเจ้า วันนี้สายก็มี Ford Ranger เป็นแบบกระบะยกสูงนะเจ้า เป็นแบบแคปเนาะ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเจ้าเมืองแป้นะเจ้า ตัวนี้นะเจ้าจะเป็นกระบะ Ford Cab Ranger นะเจ้า รุ่น XL Plus Sport นะเจ้าลูกค้า ราคาก็จะอยู่ที่692,000 บาทนะเจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะเจ้า 160 แรงม้า เกียร์ธรรมดานะเจ้า เดี๋ยวสายจะปามาดูนะเจ้าว่ารุ่นนี้ได้ออปชั่นอย่างกันพ่องนะเจ้า นะเจ้าด้านหน้านี่นะเจ้า ด้านหน้านี่ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะเจ้าแบบรังผึ้งนะเจ้าลูกค้า ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะได้แม็กพร้อม ยางนะเจ้าขอบ 17 นิ้วนะเจ้า แล้วก็จะมีบันไดข้างติดมาจากโรงงานให้เนาะ ส่วนด้านหลังนะเจ้า ด้านหลังนะคะก็จะเป็น กันชนท้ายสีดำนะเจ้า แล้วจะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะเจ้า และคำว่าสปอร์ตติดอยู่ตรงหัวมุมนะเจ้า ส่วนท้ายกระบะของเขาก็จะกว้างและก็ลึกมากนะเจ้า สามารถบรรทุกได้ สูงสุดถึง 1.3 ตันนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดูภายในเนาะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะเจ้าลูกค้า เจ้าสะดวกสบายเนาะ ด้านในนะเจ้า พวงมาลัยนะเจ้าลูกค้า พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้านะเจ้า พวงมาลัยจะเบามากเนาะ เจ้า เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเนาะเจ้า มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนาะเจ้า สามารถ นี่นะเจ้า แล้วก็จะมีช่องต่อ USB ให้2จุดนะเจ้า ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบ 8 นิ้วนะเจ้า เมนูภาษาไทยนะคะ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังกำมะหยี่นะเจ้า เย็บตะเข็บอย่างดีเลยเนาะ นี่นะเจ้า ส่วนด้านแคปนะคะ แคปก็จะสามารถกว้างเปิดกว้างได้สูงสุดถึง 90 องศาเลยนะเจ้า เป็นเจ้าแรกนะเจ้าที่สามารถเปิดแคปได้นะคะ เจ้าด้านหลังแคปก็สามารถ กว้างขวางมากนะเจ้า นะเจ้า ตัวนี้ก็จะมี ถุงลมฮื้อนะเจ้า คู่หน้านะเจ้า นะเจ้า แล้วก็จะมีระบบป้องกันล้อล็อก ABS ฮื้อตัวเนาะเจ้า แล้วรุ่นนี้ก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินฮื้อนะเจ้า ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุเนาะเจ้าเขาก็เชื่อมต่อบลูทูธนะเจ้า แล้วก็ ระบบมันก็จะโทรไป1669ให้โดยอัตโนมัตินะเจ้าลูกค้า เห็นก็เจ้า ตัวนี้ราคา 692,000 บาทนะเจ้า แต่ระบบและความปลอดภัยคุ้มค่ามากๆเลยเจ้า นี่นะเจ้า สำหรับโปรโมชั่นพิเศษ ต้อนรับเดือนกันยานี่นะเจ้าของสายก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะเจ้า ดาว 20% นะเจ้าลูกค้าจ่ายเงินดาวแค่ 9,900 นะเจ้าตัวนี้นะเจ้าให้พิเศษกันไปเลยนะเจ้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหากระบะแคปยกสูงนะเจ้า ดาวแค่ 9,900 นะเจ้าลูกค้าค่างวดก็จะทรงอยู่ประมาณ 9,000 นิดๆนะคะ สามารถผ่อนนานได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะเจ้าลูกค้า ท่านใดที่กำลังมองหานะเจ้ากระบะไว้ใช้งานนะเจ้า สามารถสอบถามหรือว่าต้องการทดลองขับก็โทรมาหาสายได้นะเจ้าที่เบอร์ 085 นะเจ้า 812 2464 นะเจ้า นี่นะเจ้านี่จะเป็นรอบคันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สีสีนะเจ้าลูกค้าก็จะมีสีขาวสีดำสีบอลเงินนะเจ้าแล้วก็สีแดงนะเจ้าตัวนี้นะเจ้า ราคาก็บ่สูงนะเจ้าลูกค้า นี่นะเจ้า สำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะเจ้าหรือว่าสนใจนะเจ้า ก็โทรมาหาสายได้เนาะ สามารถโทรได้ตลอดเวลานะเจ้าลูกค้า เจ้า สำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะเจ้าจะได้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้สายเจมนะเจ้าหรือว่าสนใจ อยากได้แคมเปญแบบไหนก็สามารถโทรมาสอบถามที่สายได้นะเจ้า สำหรับวันนี้สายก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะเจ้า เจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า